นิทานสั้นเรื่องมนต์รักดอกฟ้ากับนายดินแดนจอมเฟอะฟะ ณ เมืองสวรรค์ชั้นเจ็ดอันงดงาม มีดอกฟ้าแสนสวยนามว่าเจ้าหญิงเมฆาที่ใครๆก็พากันหลงใหลในความสง่าและความสมบูรณ์แบบของนาง ไม่ว่าจะก้าวไปทางไหนก็มีกลีบกุหลาบโปรยปราย มีเสียงดนตรีบรรเลงคลอเบาๆ ตัดภาพมาที่โลกมนุษย์ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อดินแดน เป็นเกษตรกรผู้มักจะทำเรื่องเฟอะฟะเสมอ วันหนึ่งเขาดันทำจอบตกบ่อซ้ำสอง แล้วตะโกนขึ้นฟ้าว่า โอ้ย ถ้ามีนางฟ้าช่วยเก็บจอบให้ ข้าจะเลี้ยงข้าวเย็นสามมื้อเลย เจ้าหญิงเมฆาที่แอบลงมาเที่ยวชมโลกมนุษย์อยู่พอดี ได้ยินคำขอของดินแดน นางอดขำไม่ได้กับความไร้เดียงสาและความซุ่มซ่ามของเขา ด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตสมบูรณ์แบบบนสวรรค์ นางจึงตัดสินใจแปลงกายเป็นหญิงสาวธรรมดาแต่ยังคงรัศมีออร่าบางๆ แล้วลงมาที่บ่อน้ำ ดินแดนเห็นดังนั้นถึงกับอ้าปากค้าง ข้าจะช่วยเจ้าเก็บจอบเอง เจ้าหญิงเมฆาตรัสด้วยน้ำเสียงที่ยังคงความสง่า ดินแดนรีบตอบ ขอบคุณครับคุณนางฟ้า สวยจังเลยครับ แล้วจะลงไปในบ่อยังไงครับน้ำมันลึกนะ เจ้าหญิงเมฆาเพียงแค่ยื่นมือลงไปในบ่อ น้ำในบ่อก็พลันหมุนวนแล้วพุ่งจอบขึ้นมาในมือของนาง ดินแดนถึงกับตาลุกวาว โอ้โห นี่แหละที่เขาเรียกว่า ดอกฟ้าของจริง เขาคิดด้วยสัญญาที่ให้ไว้ ดินแดนจึงพาเจ้าหญิงเมฆากลับบ้านเพื่อเลี้ยงข้าวเย็นสามมื้อ ดอกฟ้าที่ไม่เคยแตะต้องอาหารโลกมนุษย์ ถึงกับทำหน้าเหวอเมื่อเจอจาน ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุก และข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆ ดินแดนเห็นสีหน้าของนางก็หัวเราะคิกคัก ลองดูครับอร่อยนะ ผมทำเองกับมือ มื้อแรก เจ้าหญิงเมฆาแทบกินไม่ได้ แต่มื้อที่สอง นางเริ่มชินกับรสชาติจัดจ้าน และมื้อที่สาม นางถึงกับขอเติมข้าว ดินแดนเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของชาวนาให้ฟัง ทั้งเรื่องวัวชน สุ่มปลา หว่านข้าว และการหนีเจ้าหนี้ที่วิ่งไล่จับ ดอกฟ้าผู้สูงศักดิ์ที่ไม่เคยรู้จักชีวิตติดดินแบบนี้ ถึงกับหัวเราะออกมาอย่างจริงใจเป็นครั้งแรกในรอบพันปี โลกมนุษย์นี่มันมีเรื่องสนุกสนุกให้เรียนรู้เยอะแยะเลยนะ เจ้าหญิงเมฆาคิดในใจ พร้อมกับมองดินแดนที่กำลังเล่าเรื่องวัวชนตกหลุมอย่างออกรสออกชาติ ดินแดนก็รู้สึกมีความสุขอย่างประหลาดกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของหญิงสาวปริศนาตรงหน้า หลายวันผ่านไป เจ้าหญิงเมฆายังคงใช้ชีวิตอยู่กับดินแดน เรียนรู้การทำนา ทำไร่ และช่วยเหลือชาวบ้าน นางค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่เป็นการได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินกลับจากท้องทุ่ง ดินแดนรวบรวมความกล้าและเอ่ยปากขึ้น คุณนางฟ้า ผมรักคุณนะครับ เจ้าหญิงเมฆาถึงกับอึ้ง นางไม่เคยได้ยินคำพูดตรงไปตรงมาแบบนี้มาก่อนบนสวรรค์ นางยิ้มเขินๆพลางตอบว่าข้า ข้าก็รู้สึกดีกับเจ้าเช่นกันดินแดน ทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องลงมาจากฟ้า พร้อมกับเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง เจ้าหญิงเมฆา ได้เวลาเสด็จกลับแล้ว เป็นเสียงประกาศจากท้าวมหาพรหมดินแดนถึงกับเขาทรุด ไม่จริง เจ้าหญิงเมฆาจำต้องกลับขึ้นสวรรค์ไป ทิ้งดินแดนไว้เบื้องหลังด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ก่อนจากกัน นางได้กระซิบเบาๆว่า รอข้านะดินแดน ข้าจะหาทางกลับมา หลายปีผ่านไป ดินแดนยังคงทำงานหนักในท้องทุ่ง และไม่เคยลืมคำสัญญาของดอกฟ้า วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังซ่อมรั้วอยู่จู่ๆ ก็มีแสงสว่างพุ่งลงมาจากฟ้า พร้อมกับร่างของเจ้าหญิงเมฆาที่ปรากฏกายขึ้น นางไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับโฉนดที่ดินสวรรค์แผ่นใหญ่ ท้าวมหาพรหมเห็นความดีของเจ้า และเห็นว่าข้ามีความสุขกับการอยู่บนโลกมนุษย์ ท่านจึงประทานโฉนดที่ดินให้เราสร้างบ้านอยู่ด้วยกันได้ เจ้าหญิงเมฆาประกาศพร้อมรอยยิ้ม ดินแดนถึงกับดีใจจนทำค้อนหล่นใส่เท้า โอ้ย เจ็บครับ แต่ก็ดีใจที่สุดในโลกเลย ทั้งสองได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สร้างบ้าน สร้างครอบครัว และยังคงทำเรื่องเฟ้อฟ้าและเรื่องราวดีๆ ร่วมกันต่อไป ข้อคิดจากนิทาน ความรักที่แท้จริงไม่สนใจชนชั้นหรือความสมบูรณ์แบบ แต่กลับให้ค่ากับความสุขที่ได้จากการเป็นตัวเองและความจริงใจที่มอบให้แก่กัน และบางครั้งแค่ความซุ่มซ่ามและมุกตลกก็เพียงพอที่จะดึงดูดใจดอกฟ้าได้ นิทานจบแล้วครับ